สวัสดีครับเพื่อน
ๆ สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับ
มาเบิ่งวิธีติดกระเป๋า
เสื้อเชิ้ตครับผม
กระเป๋าเชิ้ต
พี่ๆเพื่อนๆเห็นบ่ครับ อันนี้เป็นกระเป๋าเชิ้ตนะครับ เราก็จะเย็บด้วยจักรจูกิ คอมเต็มตัวนะครับ ระบบตัดด้ายอัตโนมัติ ตัวที่สอง อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับเด้อ ติดกระเป๋าใส่เสื้อเชิ้ต วิธีและการทำนะครับ มันมองไม่ค่อยเห็น ไฟมันหรี่ลงนิดนึง พอดี ตรงนั้นก็จะเป็นที่ปรับไฟนะครับเนาะ สำหรับจักรรุ่นนี้นะครับ ACP ตัวที่สองนะครับ ยกขึ้นให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับเด้อ ผู้ใดจะอยากหัดเย็บผ้าเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือตัวอย่างในการติดกระเป๋าหรือว่าแปะกระเป๋าหน้าสาก เสื้อเชิ้ต เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ